การรายงานจากบริเวณหน้าสถานีรถไฟยะลานะครับจากคุณณัตยาใสวิริยะนะครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลย
ขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่ย่านเศรษฐกิจเขตอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องหลายวันค่ะ ก็ส่งผลให้ในพื้นที่จังหวัดยะลาเกิดน้ำท่วมนะคะ เช่นเดียวกับบริเวณนี้ค่ะ จุดนี้เลยนะคะ ซึ่งบริเวณด้านหลังคือบริเวณหน้าสถานีรถไฟค่ะ ก็ทำให้น้ำเนี่ยเริ่มท่วมแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าฝนยังตกต่อเนื่องเนี่ยมั่นใจว่าระดับน้ำจะคงสูงมากกว่านี้อีกค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยเริ่มเข้าท่วมในส่วนของร้านค้าแล้ว ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ สถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีเพิ่มสูงขึ้นจนล้นตลิ่งในหลายจุด ขณะเดียวกันมวลน้ำจากเทือกเขาบือยอในพื้นที่ตำบลบุดีได้ไหลเข้ามายังพื้นที่ตำบลบุดีและตำบลสเตงนอกก่อนที่จะระบายลงสู่คลองแบเมาะเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ ซึ่งสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาเข้าสู่ภาวะวิกฤตหลังมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันและมวลน้ำจากแม่น้ำปัตตานีได้เอ่อเข้าท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะบริเวณหน้าสถานีรถไฟยะลาซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางคมนาคมของจังหวัดได้ถูกน้ำเข้าท่วมค่ะจากการลงพื้นที่สำรวจพบว่าบริเวณถนนหน้าสถานีรถไฟยะลาและย่านทนวิถีที่เชื่อมต่อกับสถานีระดับน้ำท่วมสูงถึง 30-40 เซนติเมตรถึงแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นอีกค่ะทำให้การสัญจรด้วยรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นไปด้วยความยากลำบากซึ่งขณะนี้ได้มีการปิดเส้นทางแล้วด้วยนะคะประชาชนและผู้ประกอบการร้านค้าโดยรอบของสถานีรถไฟยะลาได้ปิดทำการเกือบทุกร้านค่ะขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะได้ประกาศงดเดินรถในหลายขบวนในเส้นทางสายใต้ตอนล่างเนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงเกินสันราง ทำให้เป็นการท่วมเกินสันรางรถไฟในหลายจุดค่ะอย่างล่าสุดนะคะเทศบาลนครยะลาก็ได้ออกประกาศเตือนภัยน้ำท่วมฉบับที่ 5 ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงค่ะอาทิชุมชนหลังวัดยะลาธรรมารามชุมชนวิทูลอุทิศสัมพันธ์ซอย 10 ชุมชนหลังโรงเรียนเทศบาล 5 ชุมชนดารุสลามชุมชนจารูนอกชุมชนเมืองทองชุมชนเสรีชุมชนทนวิถีชุมชนหลังโรงเรียนจีนชุมชนมริสัมพันธ์ทั้งเมือง4ค่ะรอยต่อกับสเตงนอกถนนพิพิธภักดีย่านทนวิถีโรงแรมยะลารามาบริเวณหน้าโรงเรียนยะลาบำรุงพดุงประชาชุมชนสีโรรส8รวมถึงย่านสายกลางค่ะแล้วก็ถนนรถไฟด้วยนะคะให้รีบขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงทันทีและให้อพยพกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงไปยังศูนย์พักพิงของเทศบาลนครยะลาค่ะโดยศูนย์พักพิงนะคะได้จัดเตรียมไว้ 5 แห่งค่ะได้แก่ อาคารศูนย์เยาวชน อาคารศรีนิบง โรงเรียนเทศบาล 3 โรงเรียนเทศบาล 4 และโรงเรียนเทศบาล 5 ขณะเดียวกันเทศบาลนครยะลาก็ได้ติดตั้งผนังกั้นน้ำบริเวณบึงแบเมาะปลายซอยศรีปุตราค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มแนวป้องกันในพื้นที่เสี่ยง โดยผนังกั้นน้ำนะคะมีความยาวประมาณ 170 เมตร สูง 75 เซนติเมตร ผลิตจากพลาสติก ABS ค่ะ คุณภาพสูง ถือเป็นมาตรการเชิงป้องกันเพื่อที่จะลดความเสี่ยง และลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงค่ะได้เร่งบรรจุกระสอบทรายเพื่อที่จะเพิ่มคันกั้นน้ำบริเวณชุมชนบ้านร่ม ริมแม่น้ำปัตตานี โดยจุดนี้ค่ะถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุน้ำล้นข้ามคันกั้นน้ำมาแล้วด้วยทางนี้ก็จะเป็นการเสริมความแข็งแรงและเพิ่มความสูงของแนวคันกั้นน้ำด้วยค่ะ
ผมได้ประสานไปยังนายกทุกท่านบอกว่าอยากจะให้แจ้งเตือนชาวบ้านในเรื่องของฝนเนื่องจากว่าตอนแรก เราคิดว่าฝนจะเบาบางแต่ได้รับการประสานจากอุตุเมื่อวานว่าไอ้เนี่ยล่องอากาศจากมะละกาเข้ามาก็เมื่อคืนเนี่ยผมก็ไปกำชับท่านนายก ทุกท่านว่าสิ่งแรกก็ต้องทำก็คือเราต้องให้ข้อมูลกับชาวบ้านให้เขารับทราบเหมือนกับที่เรารับทราบเมื่อคืนเนี่ยตอนเที่ยงคืนผมกับท่านนายกอาก็ได้นั่งประชุมร่วมแล้วก็ในจุดเนี้ยผมก็บางทีชาวบ้านเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะ น้ำมันจะไม่ขึ้นแต่เมื่อคืนผมมาเดินตั้งแต่เที่ยงคืนจนก็บอกว่าเดี๋ยวฝนจะหนักงั้นให้เราเตรียมอพยพสิ่งของแล้วก็หลายหมู่บ้านหลายร้านผมดีใจก็คือเขามีความกระตือรือร้นเขาได้บทเรียนจากปีที่แล้วโดยเฉพาะจุดเนี้ยที่เป็นย่านศูนย์การค้าที่พวกเราเห็นเนี่ย ก็ถ้าเราเข้าไปดูอย่างน้อยก็ความรู้สึกของชาวบ้านว่ารัฐเนี่ยต้องรีบแจ้งแล้วก็ต้องให้รัฐได้รู้เหมือนกับที่เรารู้โดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรก็เทศบาลแล้วก็กาชาดอะไรก็มี ข้าวกล่องพร้อมตอนเช้านะโทรไปประสานได้เลยนะเนี่ยกาชาดแล้วก็ไอ้มุนแล้วก็ของกาชาดของท่านนายกก็ที่ดับเพลิงก็ตั้งศูนย์ครัวแล้วก็เทศบาล3ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแล้วก็ที่เทศบาล3เนี่ยเราต้องมีศูนย์ยบแล้วก็มีโรงครัวอะไรพร้อม
ขณะนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะณขณะนี้เลยค่ะฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องนะคะก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนค่ะเฝ้าระวังและติดตามข้อมูลข่าวสารจากราชการอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดยะลานะคะเขตเทศบาลนครยะลาติดตามข้อมูลจากเทศบาลนครยะลาหรือสำนักงานป้องกันสาธารณภัยจังหวัดยะลานะคะหรือจะเป็นในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะซึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะคะฝนจะยาวไปจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ค่ะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะจากพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ